เมืองใหญ่ๆแม้จะไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวก็กำลังเจอปัญหาขยะเช่นกันนะครับ อย่างเช่นจังหวัดอุดรธานีขยะนี่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตันต่อวันนะครับ ก่อนหน้านี้มีการรวมกลุ่มกันนะครับ เป็นคลัสเตอร์ขยะมูลฝอยป้อนขยะให้กับโรงไฟฟ้าเอกชน ซึ่งก็ลงนามซื้อขายกันมา สอง ปีแล้วนะครับ แต่ว่าจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้า ปัญหามันก็เลยตกไปอยู่กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คุณมยุรีอัครบาลติดตามเรื่องนี้มาครับ
นี่เป็นบ่อบำบัดน้ำเสียเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ในตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งบริษัทเอกชนได้ขุดไว้ เพื่อรองรับโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะในคลัสเตอร์กลุ่ม สี่ โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หกสิบเอ็ด แห่งใน เจ็ด อำเภอ ร่วมลงนามป้อนขยะเข้าโรงไฟฟ้า ขณะนี้บริษัทเอกชนอยู่ระหว่างการออกแบบติดตั้งตามประมวลหลักการปฏิบัติ หรือ ซี โอ พี เพื่อใช้ประกอบการยื่นขอใบอนุญาตก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะ กับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ.หลังจากเมื่อ สอง ปีก่อนมีการเซ็นสัญญาซื้อขายไฟฟ้าขนาด แปด เมกะวัตต์ กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การก่อสร้างโรงไฟฟ้าที่ล่าช้า ทำให้อปท.ทั้ง หกสิบเอ็ด แห่ง ต้องแบกรับภาระค่ากำจัดขยะ เพราะต้องขนไปกำจัดที่คลัสเตอร์หนึ่ง ในเขตเทศบาลตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานี เฉพาะที่ตำบลเชียงหวาง ต้องจ่ายค่าขนย้ายและกำจัดขยะให้กับเอกชนปีละเกือบ ห้าแสน บาท
ภาระค่าใช้จ่ายตอนนี้ก็คือทุกที่ก็คือจะต้องเอ่อลงทุนเนาะอย่างเปิดบ่ออย่างโซนสร้างคอมเนี่ยค่ะที่ที่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็ก็มาแจ้งความเดือดร้อนให้หัวหน้าคลัสเตอร์ฟังแหละ แต่ก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านแหละว่าขอเปิดพื้นที่เพิ่มนะ เพื่อที่ก่อนที่โครงการใหญ่จะเสร็จ ขอเปิดพื้นที่ไว้สักปีสองปีประมาณนี้ค่ะ ใช่หลุมขนมครกก็เต็มก็เต็มไปหมดอะค่ะช่วงนี้
บ่อกำจัดขยะแบบฝังกลบของเทศบาลเมืองบ้านดุง อำเภอบ้านดุง ซึ่งอยู่ในคลัสเตอร์กลุ่มสี่ ขณะนี้เริ่มล้นบ่อ ก่อนหน้านี้เทศบาลเมืองบ้านดุง ส่งหนังสือไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลใกล้เคียง ไม่ให้นำขยะมาทิ้ง แต่เนื่องจากโซนนี้ไม่มีสถานที่ทิ้ง ทำให้ภาพที่เราเห็นคือขยะล้นออกมาด้านนอก ที่ดินเกือบ ยี่สิบหก ไร่ในเขตบ้านดอนขี้เหล็ก ซึ่งอบต.นาคำเพิ่งจะทำสัญญาซื้อขายกว่า หนึ่ง ล้านบาท เพื่อเป็นศูนย์กลางรองรับขยะใน สิบสาม ตำบล แทนบ่อขยะฝังกลบของเทศบาลเมืองบ้านดุง นายกอบต.นาคำระบุว่า แต่ละเดือนอบต.ต้องจ่ายค่ากำจัดขยะเดือนละ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่เมื่อมีที่ดินสำหรับรวบรวมขยะแล้ว นอกจากจะไม่ต้องเสียเงินค่ากำจัดขยะอบต.ยังมีรายได้จากการเปิดให้เอกชนเช่าที่ดินสำหรับขนขยะจากจุดนี้เข้าไปสู่โรงไฟฟ้าที่อำเภอเพ็ญ
ยังไงมันก็ต้องต่อได้ เพราะหนึ่งความเดือดร้อนของพื้นที่หมายถึงอบทแต่ละแห่งแต่ละตำบลเขาไม่มีที่ทิ้งไง อย่างของเทศบาลเมืองบ้านดุงถ้าเกินจากนี้ไปอีกปีหรือสองปีเนี่ยปัญหาเกิดแน่นอนคือบ้านดุงก็ล้น พอล้นก็ต้องผลักภาระมาอยู่ที่ตำบลต่อมาตำบลก็ต้องล้น ถามว่าการกำจัดขยะแล้วใครจะรับผิดชอบ นะครับคนที่เซ็นใบอนุญาตก็ต้องรับผิดชอบผมตอบตรงนะไม่ใช่ว่าคุณหมดอายุผมไม่ต่อ
ปัจจุบันคลัสเตอร์กลุ่ม สี่ จังหวัดอุดรธานี มีขยะวันละกว่า สามร้อย ตัน เตรียมส่งไปกำจัดที่โรงไฟฟ้าในอำเภอเพ็ญ ซึ่งคาดว่าจะใช้เงินลงทุนกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท แต่ปัญหาการออกใบอนุญาตก่อสร้างที่ล่าช้า สวนทางกับการลงนามซื้อขายไฟฟ้าที่ทำสัญญาไว้เมื่อ สอง ปีก่อน ทำให้ท้องถิ่นตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าเอกชนรายเดิมไม่สามารถขายไฟฟ้าให้กับกฟผ.ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปี ก็อาจจะมีการต่ออายุ หรือเปลี่ยนบริษัทเอกชนที่จะเข้ามาดำเนินการหรือไม่ หลังพบว่าขณะนี้เริ่มมีเอกชนรายใหม่เข้ามาติดต่ออบต.เชียงหวาง ในฐานะประธานคลัสเตอร์ เพื่อลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าขยะแทนรายเดิมที่ชนะการประมูล